ท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยครับกับบริษัท ไอ แอน พบเกษตรกร วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูแปลงที่ปลูกกระเทียมนะครับโดยเกษตรกรที่ยืนอยู่ข้างๆผมชื่ออะไรนะครับปลูกกระเทียมมานานแค่ไหนแล้วสอบถามแม่เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
มะลิวัลย์ทองนาคค่ะ
แม่มะลิ แม่มะลิวันทองนาค
ค่ะ
อยู่บ้านอะไร
บ้านอาสามารถ
บ้านอาสามารถอำเภอ
ตำบลตำบลนาเพียงอำเภอชุมแพ
ตำบลนาเพียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
โอ้ เห็นบอกว่าแม่ปลูกกระเทียมนี่ปลูกมากี่ปีละ
โอ้ยสิบกว่าปีแล้ว
ปลูกตรงไหนปลูกที่นี่เหรอ
ปลูกตรงนี้แหละ
อ๋อแสดงว่าที่ตรงนี้ปลูกมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ปลูก
ก็คือกระเทียมเราจะปลูกช่วงเดือนไหนครับแม่
ช่วงเดือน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 ธันวา
เดือนธันวา
เออเออพฤศจิกาพฤศจิกา
พฤศจิกา
อ๋อเริ่มพฤศจิกาปลายปลายเดือนพฤศจิกา
ปลายปลาย จ้ะ
ก็ทีนี้นะครับแม่ปลูกกระเทียมมาเป็นสิบกว่าปี นะครับแม่มีโอกาสได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัทไอแอนเรามาใช้เป็นตัวปุ๋ยเม็ดเนาะ
จ้ะ
อ่าเป็นตัวเม็ดนะครับเอามาเอามาทำอะไรครับ
รองพื้น
เอามารองพื้นใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ผมจะถามแม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็ใช้ปุ๋ยทั่วไปรองพื้นอยู่ไหม
ไม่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 รองพื้นสักทีเพิ่งจะรองพื้น
ปีไหน
ปีปีสองปีนี้แหละ
ปีสองปีมาเนี่ยนะ
จะ
อ๋อปีแตกต่างยังไงถ้าถ้าไม่ลองมันเป็นยังไง
ต่างกันมากแตกต่าง ไม่รองมันก็ต้นมันก็ซีดก็เล็กใบ
อ๋อ
แล้วเจ้าต้นมันก็เหลียงเลย
ใบใบมันจะ ซีดเหลือง
อ๋อต้นมันจะเหลืองเห็นเลย
อืม
จ้ะ
แล้วแล้วมันจะโตสูงขนาดนี้ไหมสิบสี่วัน
ไม่ไม่ไม่ไอ้ที่ซีดซีดเออแค่แกนนี่แหละแบบ
อ๋อหาหาตัวเล็กไม่เจอ
อ๋อ ตัวเล็กไม่เจอ
หาตัวเล็กไม่เจอประมาณนี้ได้ไหมแม่นี่นี่
เออประมาณนั่นแหละประมาณนั่นแหละ
ประมาณนี้แต่มันจะเหลืองใช่ไหมครับนี่ประมาณนี้
จ้า จ้า จ้า
แต่อันนี้ก็คือสิบสี่วันนี่รองพื้นไปอย่างเดียว
จ้า
ได้เอาอะไรมาฉีดมั่งหรือยัง
เอาไอ้ ยัง
ตัวปรับปรุงดินเราใช่ไหมอ๋อปรับนี่ฉีดไปกี่รอบ
ไอ้ปรุงไอ้ สไลด์ดิน
สองรอบสองรอบแล้ว
สอง สองรอบแล้ว
ที่ถอนเราจะมาดูกระเทียมแปลงนี้อีกนะวันนี้ขอบคุณคุณแม่ไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับบริษัทไอแอนพบเกษตรกร วันนี้ขออยู่ในร่มนะครับร้อนมากเลย นะจะพาท่านมาดูกระเทียม ซึ่งช่วงหนึ่งเราเคยพาท่านมาดูตอนเล็กๆนะครับ กระเทียมเนี้ยมันเป็นยังไงเอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาใช้แล้วเขาประทับใจอย่างไรอยู่ข้างๆผมแล้วครับซ้ายมือขวามือผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อชื่ออะไรนู่นคุยกับชาวบ้าน
ชื่อชื่อสถิตจำสกุลทองนาค
อยู่บ้านอะไร
บ้านอาสามารถ
บ้านอาสามารถ
หมู่ที่แปด ตำบลนาเพียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ครับอ่าแม่ครับ
แม่มะลิทองนาค <laughs> ไม่มีชื่อลินี่แหละจ้ะ
มีชื่อเล่นไหม ชื่อมะลิเลย อ๋อแม่มะลิบ้านอาสามารถ
มันอาจสามารถ
กับพ่อถิตบ้านอาสามารถ
เป็นแฟนกันนั่นแหละ
เป็นแฟนกัน
เออ
<laughs> คือ
เอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาใช้เอาอะไรมาใช้มั่งนี่ตั้งหอมตั้งกระเทียม
เอา ปุ๋ยแล้ว
ปุ๋ย
อ๋อ
ปุ๋ยเออใส่วางรองพื้นก่อน
ระยะเขา
เอามาลองพื้นเหรอ
รองพื้น
ตอนเตรียมแปลง
เตรียมแปลง
แค่นั้นน่ะ
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแล้วเอาวางแล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วก็กบแล้วเขาก็ปลูกผัก
วันแล้วก็ปลูก
อ๋อคือเราเราพรวนดินแล้วก็ปุ๋ยโรยใส่
ปลูก พรวนดินแล้วก็ปุ๋ยโรยโรยโรยแล้วก็ปลูกหอมปลูกกระเทียม
อ๋อแล้วก็ปลูกเลย
ปลูกแล้วแล้วเสร็จแล้วก็เอาฟางมาโปก
ปลูกเลย
อ๋อ
มามามา มาไอ้ปูให้มันชุ่ม
มาปู อ๋อ
แค่นั้นแหละ
แล้วได้มีเอาอะไรมาฉีดอะไรมันอีกไหมเนี่ย
แล้วก็อีหยังอะที่ที่สไลด์ดินน่ะสไลด์
นั่นแหละเพราะว่ามันขี้ข้านได้เพราะว่ามัน งามอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อเห็นอะไรนะ
ที่แกลลอนปีกายที่เอาปีกายน่ะ
อ๋อตัวปรับสภาพดินด้วย
จ้าจ้า
เออนั่นเออนั่นเออนั่นนั่น
อ๋อ อันนี้ฉีดกี่ที
ฉีดสองเที่ยนั่นน่ะ
ตัวปรับสภาพดินแค่นั้นเองจบเลย
เออถือว่าแค่นั้นน่ะเออ
แค่นั้นแหละจบเลย
อ๋อ
พอที่ว่าอยากให้ดินมันร่วนนะก็เลยว่า
อ๋อครับ
แต่ว่าปกติปีนี้ปีนี้ดินมันสิร่วนกว่าทุกปี
ลองเสียเบิ่งก็แล้วไปฉีดลองเบิ่ง
อืมใช่แล้วถอนแล้ว เอาจากใจเลยประทับใจไหมนี่
ก็ประทับใจอยู่
ประทับใจอยู่
โอเคเลยใช่ไหมนี่
อ๋อก็ โอเคเออได้สำนีดีแล้ว
นี่คือสุดยอดละ
ครับ
เห็นบอกว่าถ้าเอาเข้าไปที่บ้านนี่แย่งกันแน่นี่
แย่งกันเนี่ย
อ๋อ
คุยทำไม่ได้เลยนะเพราะว่าใช้ปุ๋ยยูเรียบ่ได้เด้
ยายหลัดเอาเงินมาจองไว้แล้วนะ
อ๋อ
จอง
อ๋อเคยเคยใส่ยูเรียมันไม่ได้อย่างนี้นะพ่อ
จองพันไว้แล้ว
บ่มันบ่มีหัวเลย
อ๋อมันมีแต่ต้น
มันสิงามได้ใบใส่ใส่ยูเรีย
อ๋อ
บัดนี้เรามาคิดไหมบัดนี้แต่ว่าปุ๋ยนี่บ่ต้องใส่ทีหลังเราก็แตะก้อนที่เฮ็ดเราต้องใส่ปุ๋ยก่อนบัดนี้เนี่ย
ครับ อันนี้คือเรารู้สูตรเลย
เออรู้สูตรเลยบ่ว่าเฮ็ดหยังก็สร้างเดี๋ยวนี้ต้องใส่ปุ๋ยพร้อมไปเลย
หมักใส่ในดินเลย อ๋อ
เออบ่ต้องทีหลัง
อย่าไป ไม่ต้องให้มันขึ้นแล้วค่อยใส่
บ่ใส่มันตั้งแต่บ่ทันปลูกเลย
ใส่ใส่รอไปเลยอ๋อ
นี่แล้วเนี่ยหอมได้ได้ผลเนี่ยหอมเนี่ยเพราะว่า
เออเดี๋ยวนะ นะครับ
อ๋อ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีก
ใหญ่ๆ
แต่ว่ามักโลภเด้พอที่ว่าท่านปลูกผักแล้วบ่แล้วปลูกพริกแซมด้วยบ่น่ะบ่เบิ่งเออน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับ
เออเออพริกผัก
กระเทียมยังไม่ได้กู้เลย
ยังไม่กลัวพริกที่เป็นไว้อีกแล้ว
พริกจะเก็บแล้ว
เออน้ำกัน
เอาจะไปถอนกระเทียมพริกมันจะไม่ขึ้นมาด้วยเหรอ
อ๋อพอแล้วก็เบิ่งเอาด้วยนะก็ถอนไปเรื่อยท่านนี้เนาะ
บ่ แต่ค่อยค่อยค่อยถอนขึ้น
อ๋อค่อยๆแซะ
เออค่อยถอนไปเรื่อยเนาะ
ตอนเราถอนกระเทียมเนี่ยเราเอาน้ำใส่ด้วยไหม
บ่
ก็ต้องต้องก็ต้องไอ้หด
หมดแต่เมื่อเช้านี่ละ
น้ำใส่ประมาณจากมือนึงมันมาก็ต้อง
อ๋อคือไม่ใช่รถตอนนี้แล้วถอน
จ้ะ
บ่มันเปียก
อ๋อ
คือว่ามันที่เหนียวมันที่เหนียว
อ๋อมันจะเหนียวไป
จ้ะ
จังเนาะ
นี่ครับท่านผู้ชม ก็พิสูจน์แล้ว
เออปุ๋ยอินไซยังกูเออเออโอเค
ว่าผลิตภัณฑ์ของเราโอเคใช่ไหมพ่อ อย่างนี้ผ่านเลย
ผ่านเลย
นะ
ทำบ่เอามาใส่อ้อยอยู่นี่สิบสอบเลย
นี่นะครับท่านผู้ชม
เออ อ่า
ก็ให้แม่ฝากท่านผู้ชมครับว่าได้เห็นผลงานตั้งแต่ปลูกเลยจนถอน
อ่า
เป็นไงครับประทับใจอะไรมั่งในผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็ก็ประทับใจที่ว่า มัน <laughs> มันเฮ็ดง่ายน่ะมันบ่ได้ลำไรกับ
สะดวกสบาย
จ้ะ
เออแล้ว
แล้ว
มันบ่
ก็โรค
ไม่
กับบ่
ภัยยา
ได้ฝุ่น
ได้บ่กับโรคภัยอันใด
ก็บ่โรคก็บ่มี
เราฉีดเราทำอะไรเราก็สบายสุขภาพด้วย
จ้ะแล้วก็เอาใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็มีแต่รดน้ำอย่างเดียว
อ่า
แค่นั้นน่ะ
จ้ะ
สุดยอดจริงๆเอาพอมั่ง
ครับ
ประทับใจอะไร
ประทับใจ
ในผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็เฮ็ดงานมาก็ว่ามันได้ผลประโยชน์มันก็ดีใจอยู่แล้วเนาะ
ก็ก็ หายเหนื่อย
ครับ
เรา
มันก็
ลุ้นมาตั้งนานเนาะกว่าจะออกมา
ครับ
ยังลุ้นมันจะเป็นหัวเป็นไม่เป็นหัวเลยเนาะ
ตลอดสามเดือน ครับ
สุดท้ายก็คือเป็นหัวให้เราได้ประทับใจได้เชยชม
เป็นหัวแล้ว ให้
จ้ะ
ขายหัวเท่าไหร่ปีนี้
ชมเราได้ไปขาย หัวละบาทแล้ว
เป็นไหนว่าจะขายสองบาท
บอกปีกายนี่สองบาทปีนี้ปีนี้กระเทียมมัน
มาปีนี้มันราคาพอดีเด้ <laughs> เออ
มันเยอะเหรอ
เออ
มันเยอะ
หรือยังไง
อยากแล้วแต่ว่าจากน้อยก็ที่บอกบ่ถือดอกว่าราคามันน่ะคน
พ่อก็เอาเก็บไว้สิเก็บไว้
เก็บไว้ก่อนแล้วบ่ได้เอาไปขายกันดอก
บอกบาทนึงไม่ขายเดี๋ยวแพงเมื่อไหร่ค่อยมาซื้อ
บ่ เออ
<laughs> แล้วเก็บไว้นี่แหละครับเป็นความประทับใจของเกษตรกรที่ เอาผลผลิตนะครับแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ของเรามาใช้จนได้ผลผลิตอย่างที่ท่านเห็น นะอันนี้เป็นกระเทียมบ้านได้หัวขนาดนี้เห็นแม่บอกว่าสุดๆละนะครับนี่ฮะนี่ก็ท่านดูเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูแปลงที่พ่อแกบอกว่ากระเทียมยังไม่ได้ถอนพริกจะได้เก็บลูกอีกแล้วนะครับเป็นเกษตรหมุนเวียนจริงๆครับ รดน้ำไปใส่ปุ๋ยไปได้กินหมดเลย
จ้ะ
ทั้งกระเทียมทั้งพริก
จ้ะ
โอ้นี่สุดยอดครับเป็นเกษตรที่พัฒนากันจริงๆเดี๋ยวตามดูแปลงตรงนู้นครับ เอาแล้วยังไง
ปลูกสองสองเบิ่งเบิ่งเบิ่งแบ่งสองหัวนี่ก็ยังเนี่ยมันติดเงียงน้ำกันจังซี่บัดนี้เขาปลูกอ่ะเขาปลูกสองเงียงเด้น่ะ
อันนี้ อ๋อมัน
มองเดียวน่ะแต่ว่ามันเป็นสองเงียงเนี่ยมันได้สองหัวน่ะ
อ๋อคือคือสองสองสองกีบ
สองกีบอ่ะเขาวางไว้เดียว
มันก็ได้สองหัว
เออนี่แท้มันเป็นคู่กันที่ได้มันหลายเด้อ
เอาปกปกติพ่อ
ส่วนมากก็เขาปลูกเงียงเดียว
เอาเงียงเดียว
เออ
เงียงเดียวคือกีบเดียวเนี่ย
กีบเดียวแต่ว่านี่บามันนั้นได้มันได้หน่อย
โอ้
เขาต้องเอาสองเอาสามคู่ใช้กันเลยเนี่ย
แล้วทำไมคนอื่นเขาไม่ปลูกสองแบบพ่อมั่งอ่ะ
จากแล้วเขาก็ขี้ขั้นเฮ็ดนี้คือว่าเขาบ่อยากเฮ็ดนี้นี่เด้ก็คู่สองคู่ยังไปอันยังเดียวก็มี
โอ้ อ๋อนี่เหรอ
เออเนี่ย
มันก็ยังเป็นหัวเนาะ
เอาก็เปลี่ยนแล้วก็จังสั้นแล้ว
อ๋อ
คู่กระเทียมเนี่ยมันได้หลายย้อนคู่
อ๋อ แต่นี่ก็ถือว่าใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่แล้วน่ะ
คู่มาอย่างนี้
อืมอืมเนี่ย คู่มันเนี่ยพูดหัวมัน
อ๋อถอนได้เลย
เอาก็ที่
อ๋อถอนถอนถอนนี่
อ่าเนี่ยอ่า
อ๋อ
มันเป็นคู่ได้ละสองหัวเนี่ยมันเนี่ยมันเกี่ยวกัน
อ๋อตอนปลูกเนี่ยเอาสองกีบเสียบเลย
จีบมันติดกันแล้ว
อ๋อติดแล้วมันก็แยกออกมาอย่างนี้เหรอ
เออเขาบ่ได้แกะออกจากกันเด้คือเออสามจีบกับสามจีบแล้วมันที่ออกไปออกมันแล้ว
อ๋อ อ๋อคือกีบหนึ่งหัวหนึ่ง
เออ
อืม
อ่าแล้ว
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมสองสองกีบ
อืม
ก็เป็นสองหัว
อืม
อ๋อนี่ดึงมาให้ดู
ปลูกฉลาดได้ไหม
โอ้ปลูกฉลาดนี่ครับนี่ไงครับคนปลูกฉลาดนะครับนี่ครับ โอ
เออ มันก็เป็นนั่นน่ะเออ
้โอ้เป็นอย่างนี้
เออมันบ่เสียหรอก
อ๋ออันนี้เปลือกนอกมัน
เออเพียงน้องมันน่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆนะครับแล้วพริกนี่จะได้เก็บแล้วนี่
อืม อืม
โอ้โหพริกนี่ปลูกตั้งแต่ตอนไหนนี่
ตอนปลูกผักแล้วก็ผักเกิดค่านี้เราก็เอาผักพริกมาใส่เลย
เอาเลย
เออ
โอ้ใส่พร้อมกันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เออปลูกไปเรื่อยๆน้ำกันแล้วมันนี่งามบ่งามแล้วปลูกไปขั้นปลูกทีห้ลังอ่ะ
โอ เอาเลย
เออลกผักออกแล้วก็ปฏิบัติเอาพริกที่น่ะ
โอ้สุดยอดจริงๆ
เออ
ไม่เสียแปลงด้วย
บ่แล้วเอาที่แล้ว
ไม่ไม่เสียแรง
บ่แล้วหดน้ำเที่ยวเดียวได้สองอย่าง
รดน้ำทีเดียว โอ้โหเขาเรียกยิงปืนนัดเดียวนกสองตัวเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนี่สุดยอดจริง
เออ เออ เออเบิ่งตัวอย่างอ่ะ
ครับท่านผู้ชมนี่ใครที่อยากปลูกกระเทียมได้หัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับมาปรึกษาตาถิตกับแม่มะลิได้เลยแต่พูดถึงแม่มีเบอร์โทรไหม
มี
เผื่อท่านผู้ชมเขาอยากโทรมาปรึกษาแล้วถือว่าเป็นทานนะครับให้ผล นะครับให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่ดีอ่ะฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าศูนย์ สามห้าสอง สี่ศูนย์สามเก้า
โทรมาปรึกษาได้เนาะ
โทรมาปรึกษาได้จะให้คำแนะนำอย่างดี
เออว่า นี่นะครับท่านผู้ชมสนใจโทรมาได้เลยนะครับไม่มีปิดบังเพราะถือว่านี่คือเป็นฐานเกษตรกรด้วยกันเนาะ
จ้ะ
ลืมตาอ้าปากได้ผลผลิตดี
มี
เดี๋ยวไปคุยกันที่ร่มต่อครับ ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้พาท่านไปดูแปลงนะครับที่ กระเทียมยังไม่ถอนพริกจะได้เก็บแล้วนะครับว่าเกษตรกรก็ทำอย่างไรประหยัดทั้ง แรงประหยัดทั้งทุนเพราะให้กระเทียมกินพริกก็ได้กินเก็บกระเทียมต่อด้วยพริกด้วยนี่คือการพัฒนาของเกษตรกรบ้านเรานะทางบริษัทก็ได้นะครับถือโอกาสนี้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะครับที่ นะเอาผลิตภัณฑ์ของเรามาใช้แล้วก็มีโอกาสได้บอกต่อนะครับให้เพื่อนบ้านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนเอาลาเลยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
จ้ะ